ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นมะนาว ฝันเห็นมะนาวแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่เปิดทำนายดวงนะคะ ฝันเห็นมะนาว มะนาว มะนาว ฝันเห็นมะนาวแปลว่า ท่านจะมีความรู้สึกซึมเศร้าเหงาเพราะรักเบื่อเบื่ออยากอยาก ท่านจะรู้สึกแบบเบื่อเซ็งเหนื่อย ไม่อยากทำอะไรในชีวิต ท่านจะผิดหวังในความรัก ท่านจะรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งไม่อยากจะทำอะไร แต่มีเกณฑ์นะที่ว่าจะมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะติดต่อมา จะมีเพื่อนเก่าติดต่อมา ท่านควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ ควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ควรจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพ ท่านจะได้เงินนะ เนี่ยมีเกณฑ์ได้เงิน ให้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพอะมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโต ท่านมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโต เลขนำโชค ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด เจ็ด มีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะ เนี่ย มีเกณฑ์จะได้เงิน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง แต่เหมือนคุณน่ะ ผิดหวังในความรักก็เลยทำให้ไม่เปิดใจที่จะรักใคร ผิดหวังในความรักอดีตที่ผ่านมามันเจ็บปวดมาก ท่านก็เลยแบบไม่อยากเปิดใจที่จะรักใครแล้วอะ เพราะว่ามันเจ็บเหลือเกิน คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะกับการที่ว่า เออ ทำไม ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ฉันเหนื่อยเหลือเกิน คุณรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่มันผ่านมา แล้วก็คุณไม่รู้อะว่าจะต้องทำยังไงให้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันทุเลาเบาบางลง เพราะว่าคุณเองก็เคยผิดหวังในความรักมาหลายครั้งอะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งอะ แต่ว่าในด้านความรักอะ มัน มันไม่ใช่อะ มันเป็นกรรมเก่าอะ คุณอะควรจะทำบุญ แล้วก็เรื่องเงินของคุณอะไม่มีปัญหาอะไรอะ แต่ว่าคือเรื่องการงานการเงินน่ะดี แต่เรื่องความรักเนี่ย มันไม่สมหวังกับคนที่ตัวเองอะชอบจริงๆ คนที่อยากได้อะมันไม่ได้ รับทำนายดวงนะคะ แบบมีค่าครูเท่านั้น กรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้น กรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ